การประชุมเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมเพื่อใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมค่านิยมประชาธิปไตยและความสามัคคีในสังคม วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายกมลคงปิ่น นายกเทศมนตรีตำบลเชียงคาน ได้นำคณะพนักงานเทศบาลตำบลเชียงคาน เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม เพื่อใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมค่านิยมประชาธิปไตยและความสามัคคีในสังคม ณ โรงแรมเชียงคานริเวอร์เมาน์เทนรีสอร์ท อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ซึ่งดำเนินการโครงการโดยสถาบันพระปกเกล้าร่วมกับสำนักงานวิจัยแห่งชาติ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพ กลุ่มตัวแทนภาคประชาชน และผู้ทรงคุณวุฒิในเขตตำบลเชียงคาน เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย ร่วมระดมความคิดในการดำเนินการจัดทำแผนเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม เพื่อใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมค่านิยมประชาธิปไตย และความสามัคคีในสังคม กรณีชุมชนตำบลเชียงคาน ทั้งนี้ ดร.ถวิลวดี กุลีกุล รองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า ได้ให้เกียรติกล่าวพบปะและชี้แจงถึงรายละเอียดการดำเนินการโครงการ ตลอดจนได้กล่าวสรุปถึงประเด็นสำคัญในการดำเนินการโครงการในครั้งนี้ ซึ่งจะได้มีการติดตามผลการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในโอกาสต่อไป
วัดเป็นธรรมชาติของ ชาวบ้าน เราจะทำนะครับการพัฒนาวิถีวัฒนธรรมรวมถึงการท่องเที่ยวนะครับวันนี้ทางสถาบันพระปกเกล้าซึ่งถือว่าเป็นพันธมิตรหลักของเทศบาลตำบลเชียงคานนะครับที่ได้มาขับเคลื่อนพวกเรามาหลายเวทีวันนี้ก็ได้บอกว่าจะนำซอฟต์พาวเวอร์หรือที่เราเรียกว่าเชียงคานนิยมหรือเราเรียกว่าของดีบ้านเฮามาขับเคลื่อนให้เชียงคาน ให้เกิดคุณค่า และมูลค่ากับชุมชนได้อย่างไรสร้างการมีส่วนร่วมและความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนได้อย่างไรเพราะฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้จะเห็นได้ว่าพวกเราชุมชนคนเชียงคานเนี่ยได้มาระดมสมองอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นโครงการที่หนึ่ง เทศกาลกินปลาคุณจะคุณจะกิน ปลาก่อนใครในอีสานเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้จะเห็นว่าเราจะเอาทุนที่เรามียกขึ้นมาเนี่ยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ได้อย่างไรอันนี้ทางเทศบาลก็ให้การสนับสนุน เรือประมงไปไว้ให้แล้ว กิจกรรมที่สองกิจกรรมอิ่มบุญ จะเห็นได้ว่าเชียงคานเนี่ยมีมรดกทางวัฒนธรรมที่สูงมากและกิจกรรมหนึ่งที่เราได้รับการประเมินจากคณะกรรมการสภาการท่องเที่ยวโลกก็คือเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมเรื่องการบริหารจัดการทุนทางวัฒนธรรมได้คะแนนสูงมากเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรเราขยายความรู้ไหนอย่างไรไปถึงคนในชุมชนไปถึงเด็กและเยาวชนในสถานศึกษานะครับและกิจการโครงการที่3 เป็นกิจกรรมที่เราได้นำแนวคิด ที่สถาบันพระปกเกล้า ได้มาจัด ทำแผนและงบประมาณเพื่อความเท่าเทียมมิติทางเพศ ตรงนี้นะครับท่านจำได้ไหมอยากจะให้มี เวทีสันทนาการลานวัฒนธรรม เพื่อจะเอาสิ่งดีๆที่มีชุมชนไปจัดกิจกรรมในตรงนั้นเพราะนั้นวันนี้ทางเทศบาลได้จัดสรรงบประมาณลงไปเรียบร้อยเพราะนั้นผมคาดการณ์ว่า ไม่น่าจะเกินกลางเดือนกรกฎาคม สถานที่คงเรียบร้อยสิ่งที่ท้าทายพวกเราคนเชียงคานมากที่สุดก็คือความรับผิดชอบ ของแต่ละฝ่ายแต่ละโครงการกิจกรรมที่เราไปเนี่ยเราจะทำอย่างไร ให้เกิดกิจกรรมเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน วันนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสดีของคนเชียงคานที่ได้นำสิ่งดีๆ ทุกคนได้ออกมาขายความคิดแล้วก็จัดเป็นกิจกรรมเป็นโครงการที่จะไปลงไปสู่ชุมชนนะครับในวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทางสถาบันพระปกเกล้าที่ได้มาชวนพวกเราคิดชวนเราคุยซึ่งถือว่าเป็นพันธมิตรหลักของเรานะครับในโอกาสนี้ผมต้องขอขอบคุณทางสถาบันพระปกเกล้าในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ